อ่าอย่าแกล้งคนอื่นครับอย่าแกล้งคนอื่นครับ one two three ไปไหนจ้าแม่หนูฮึสวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับตอนนี้พี่ก็อยู่กันใน map Slap Hang Tower นะครับคนดูครับ map Slap Tower นี้เนี่ยมันไม่ใช่เป็น map Slap Tower ที่ใช้มือนะครับมันเป็น map Slap Tower ที่ใช้อะไรหรอนี่นะครับใช้นี่เลยนี่คืออะไรใช่แล้วครับไม้แขวนเสื้อนะครับแล้ว map นี้เนี่ยพี่ไม่แน่ใจว่าเขาแกล้งกันอยู่ตรงไหนหรือว่ามีของแจกอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับอ้าวมันมีคนลงตรงนี้แสดงว่ามีของแจกอ่าของแจกอย่างนี้ก็สวยสิครับ นี่ไงโดนไปก่อนเลยมารับของแจกหรอเรียบร้อยได้มาแล้วหนึ่งนะครับปาเดี๋ยวเราไปขัดขวางคนอื่นกันเฮ้ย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 เขาลงไปอีกแล้วคนดูอย่านะเอ็งทำอะไรพี่อ่ะอุ้ยอ้าวได้นะได้นะถ้าเล่นอย่างนี้ก็ได้นะโอ้โหพี่ยังไม่กดติดตามแมปเขาเลยนะครับไม่เป็นไรงั้นเราปีนไปทางนี้ก็ได้นะครับไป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  จะ ขึ้นไปไหนจะขึ้นไปไหนจะขึ้นไปไหน <laughs> โดนไป ไม่ต้องขึ้นไปนะจ๊ะอยู่นี่ก่อนครับอ๋อเขาแกล้งกันอยู่ตรงนี้นี่เองได้ เดี๋ยว เจอเดี๋ยวเจอ อ้าวไอคนนั้นแกล้งเพื่อนเดี๋ยวเจอถ้าแกล้งเพื่อนน่ะ ไม่ต้องขึ้นมาจะหยิบไม้แขวนเสื้อหรอไม่ต้องหยิบมาสิ มาเลย จะหยิบไม้แขวนเสื้อเหรออุ้ยอุ้ยโอ้ย อ้าวเรียบร้อยครับเสร็จพี่คนดู ไปสิลงไปสิ ไปสิลงไปสิอ้าวมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วไอคนนั้นมันมาอีกแล้วเดี๋ยวมันเจอพี่นะพี่บอกเลยเดี๋ยวมันเจอเหลี่ยม เอาอะไร อะไรอะไรทำอะไรทำอะไรก็มาสิเอ้ย เจอแน่นอนคนดูพี่จะกลับไปโอ้โหพี่ตกว่าว่าจะกลับไปซะหน่อยเฮ้ยมันน่านักนะไปเร็ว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 มีคนแกล้งเพื่อนอยู่คนนึงนะครับเดี๋ยวเราไปจัดการให้คนอื่นก่อนดีกว่านะครับแล้วเราไปแกล้งเองนะครับ <laughs> ไปเลยจ้า ตามไปเลยจ้าโอ้ยมันมีคนผู้หญิงผมแดงนะครับคนใหม่อีกแล้ว ว่าไงจ้าสวัสดีจ้าเฮ้ยคนนี้นี่เองไอ้คนนี้คนดูครับ ไอ้คนนี้เมื่อกี้ไอ้คนนี้ นี่ไง อย่าอย่าก็บอกว่าอย่าไงอ๋อไอ้คนนี้เขาตกไปแล้วแล้วคนผมแดงก็ขึ้นมาใหม่อุ๊ยโดนเลย มาแล้วมาใหม่แล้วหนูจะไปไหนจ้ายืนอยู่น่ะ ทักทายครับทักทายโอ้โหพี่ตกเลยกรรมตามสนองเอาแล้วเอาเรื่องเดี๋ยวขึ้นไปใหม่ก่อนไปเร็วๆไปเร็วๆแม่หนู ไปเร็วๆโอ๊ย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 เกือบโดน ตกใจอยู่นะน่ะเมื่อกี้น่ะที่จริงน่าจะได้โดดใหม่นะครับไปไหนคะหนูไปไหนคะ หนูไม่ต้องไป อยู่กับพี่ก่อนอุ๊ยไม่โดนหรอ เจ้าเบคอน อุ๊ยโอ้โหเขามาตลบหลังพี่ ไอคนนั้นก็คงจะแค้นพี่แหละครับเขาคงจะแค้นพี่มากนะครับเขามาตลบหลังพี่เมื่อกี้เดี๋ยวเขาเจอ เราได้เล็งเป้าคุณแล้วเดี๋ยวคุณเจอเราแน่นอน อุ้ยโอ้โหว่าจะ wall hop โชว์ซะหน่อยอุ้ยเขามีรองรับด้วยนะครับแบบนี้ดีมากเลยนะครับไม่ตกลงไปข้างล่างแต่เองทำอะไรเพื่อนเมื่อกี้พี่เห็นแม่เสื้อเขียวเองไปทำอะไรเขามานี่เลย <laughs> ฟาดไปจ้ะแม่หนูจ๋า เดี๋ยวพี่ wall hop โชว์เลยโอ้โห ไปไหนจ้าแม่หนูไปไหนจ้า อย่าถือไม้แขวนเสื้อแบบนั้นสิจ้ามันอันตรายจ้าไปเร็วไปเร็วไปเร็วเฮ้ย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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยอ้าวอ้าวนั่นไงโดนแล้วเป็นไงล่ะห้าวนักโดนแล้วเป็นไงล่ะเจอเขาฟาดกลับแล้ว แต่พี่ว่า tower อันนี้เนี่ยถ้าเราขึ้นไปข้างบนเนี่ยน่าจะมีไม้แขวนเสื้อแจกอีกอันนึงนะเอามีคนปิดเน็ตเว้ยฉลาดฉลาด ฉลาดก็ไปเลยฉลาดก็ไปเลย <laughs> one two three โอ้ยเกือบได้ละถ้าพี่ wall hop ได้เมื่อกี้นะพี่บอกเลยนะเขาเจอแน่นอนแม่หนูคนนั้นน่ะไม่รอดมันยังไม่ชิน map เฉยๆนะครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้วอย่าแกล้งคนอื่นเขาสิแกล้งคนอื่นเขาทำไมโอ้โหกู wall hop กี่รอบแล้วเนี่ยเอ้ยทางนี้ไปไหนอะไปไหนวะเนี่ยตกมาเจอทางไปครับอ๋อมาเอาไม้แขวนเสื้ออีกอันนึงแม่หนู เอาด้วยได้ไหมจ๊ะมีสี่อันแล้วครับอันนู้นอะไรอ่ะอันนู้นก็ไม้แขวนเสื้อครับคนดูแต่เป็นไปยังไงก่อนอันนู้นไม้แขวนเสื้อสีดำคนเล่นเยอะนะครับแบบนี้เนี่ยแม่หนูจ๋าจะไปไหนจ๊ะ เสื้อเขียวเมื่อกี้พี่จำได้ว่าทำคนอื่นเขาเรียบร้อยเจอพี่ไป อันนี้คือแก้แค้นให้คนอื่นนะครับไม่ใช่หรอกอยากหวดเอง <laughs> อยากหวดเองนะครับอย่ามันมีควักไม้แขวนเสื้อข้างหลังพี่อย่านะเห็นนะเว้ยเฮ้ยอย่าแกล้งกันได้ไหมล่ะจะแกล้งกันทำไมเนี่ย ดีมากจ้ะแม่หนูไม่แกล้งกันแต่พี่แกล้งเองเองนะครับ <laughs> ไปสิจ้าแม่หนูจ๋ายืนรออะไรล่ะพี่อยากจะรอแกล้งคนอื่นอยู่ข้างล่างนะแต่ใจหนึ่งก็อยากจะขึ้นไปข้างบนนะครับอยากจะรู้ว่าข้างบนมีอะไรนะฟาดไป ฟาดไป โดนไปดิเอาสิมาสิพ่อหนุ่มมาเอ็งเจอนะ มาดิเจอนะเรียบร้อย <laughs> สุดท้ายพี่ก็ได้ขึ้นมาคนเดียวว้าวอย่างนี้ก็หวานหมูสิครับเฮ้ยข้างบนมีคนครับ จะไปไหนจ๊ะ จะไปไหนจ๊ะเรียบร้อยครับตก <laughs> สะใจเว้ยไม่มีใครขึ้นมาได้สักคนอีกไกลไหมเนี่ยเรามาดูกันว่าข้างบนมันมีอะไรแจกบ้างนะครับปึ๊บไม่มีคนแกล้งด้วยสบายละทีเนี้ยไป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 โอ้โห เลเซอร์สีแดงอีกแล้วเลเซอร์สีแดงที่พี่เกลียดที่สุดเลยนะครับผ่านได้โอเค wall hop ไป one two สวยโว้ยเลเซอร์สีแดงอีกแล้วไม่ค่อยชอบเลยว่ะโอ้โหเลเซอร์สีแดงอีกแล้วอ้าวไปทางไหนล่ะทีเนี้ยเว้ยมันมีไม้แขวนเสื้อสีฟ้านะครับแต่มันไปทางไหนเนี่ยงานงอกละใช้สูตรนี้ได้ไหม โอ้โหใช้สูตรกลับหลังก็ไม่ได้ด้วยมันไปทางไหนอะทีเนี้ยงานเข้าแล้ว เฮ้ยทางขวาทางขวาเหมือนจะเหยียบได้นะครับผ่านแล้วเว้ยได้ไม้แขวนเสื้อสีฟ้าแล้วยูฮู ปะกลับเลยเดี๋ยวเจอพวกเองเจอไม้แขวนเสื้อสีฟ้าข้าแน่เอาพ่อหนุ่มคนนี้ก่อนเลยเสื้อสีเขียวเนี่ย โบ อุ้ยโอ้โหโคตรแรงคนดูแรงจัด นี่ไง นี่ไงนี่ไง ไอ้นี่ก็แกล้งเพื่อนดีนักได้เดี๋ยวมันเจอ one two three ไปซะไปซะมันตกหรือเปล่าอ่ะ มันตกหรือเปล่าอ่ะมันไม่ตกหรอ มันตกเปล่าอ่ะเอ้ยตกตกตกมันตกมันตกใช่หรือเปล่าวะเดี๋ยวไปดูก่อนบอกแล้วอย่าให้เอาจริงนะพวกเองนะโอ้ไม่ตก one two three เอาสิเอาสิมาสิเรียบร้อยครับตกไปแล้วครับ อย่าเล่นกับข้าข้าบอกแล้ว <laughs> มาสิทีนี้ก็เป็นทีของข้าบ้างละไปซะเรียบร้อยครับไอคนไหนเมื่อกี้ใส่หมวกจำได้แค่ว่าใส่หมวกข้ามมาเลยครับถ้าอยากโดนน่ะก็เข้ามา ถ้าอยากอร่อยก็เข้ามา คนนี้หรือเปล่าวะ เรียบร้อยโดนถ้าอยากอร่อยก็เข้ามา ว้ายมันยากจังเลยเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเหมือนเขาจะ wall hop ได้เหมือนกันนะครับน่ะ เรียบร้อยครับโดนอีกแล้วเรียบร้อยครับโดนอุ้ย อุ้ย อุ้ย อุ้ยเอาสิมาสิอย่ากระโดดนะ อย่านะ อุ้ยทำไรอ่ะ อุ้ยทำไรอ่ะ อุ้ยแต่โอ้ยโหเขาโปรหรือเปล่าวะคนดู เอ้ยเล่นไม่ซื่อนั่นน่ะเล่นไม่ซื่อนะครับขึ้นไปใหม่ดีขอไปแก้แค้นก่อนไอคนนี้เมื่อกี้ที่ดักพี่นะ ที่ดักพี่เมื่อกี้โอ้ย ไหนวะมาสิ จะเล่นหรอเอามาดิก็ได้เหมือนกันนะโอ้โหนี่ดูไม้แขวนเสื้อที่เขาแจกดิคนดูกี่อันนั่นน่ะสิบอันแล้วนะครับเขาแจกไม้แขวนเสื้อนั่นน่ะเดี๋ยวไปดูก่อนนะครับว่าเขาโปรหรือเปล่าเมื่อกี้หรือว่าเขาปิดเน็ตทำไมเขาแหลกจังเลยวะ อ่าอย่าแกล้งคนอื่นครับอย่าแกล้งคนอื่นครับ one two three ไปไหนจ้าแม่หนูฮึไปไหนมันไส้ <laughs> นี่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 คนเสื้อเขียวเมื่อกี้ดูดูดูนะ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  อันนั้นนั่นนั่นแน่ แกล้งคนอื่นเขาดีนะคนนี้หรือเปล่าอ่ะที่โปรน่ะใช่แล้วคนดูพี่ว่าใช่ละ อันนั้นนั่นนั่นนั่นแน่ เฮ้ยเอาโอ้โหใช่ละพี่ว่าใช่ละ ตัวเขาแหลกมากเลยนะครับโคตรปิงเลยเดี๋ยวเราขอไปแก้แค้นอีกสักทีหนึ่งนะครับไม่ไหวว่ะไอ้พวกนี้เนี่ยมันต้องเจอพี่อย่างเดียววะอย่าให้มีน้ำโหนะเว้ยเฮ้ย one two three นี่ไง มาสิมาสิเรียบร้อยครับโดนอย่าโชว์ความอ่อนให้เขาเห็นเข้าใจไหม <laughs> นี่ไง ไม่ต้องมาไปอยู่ที่เดิมซะ <laughs> นี่ไงไม่ต้องมากลับไปอยู่ที่เดิมซะ <laughs> ไม่มีใครกล้าขึ้นมาแล้วคนดูจะกระโดดหรือเปล่านะกระโดดมาแล้วครับกระโดดมาแล้วอย่างนี้ก็เรียบร้อยสิครับเจอเลยครับ นั่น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 แน่มีกระโดดหลอกด้วยไม่ต้องหลอกมาเลยปล่อยผ่านครับนิดหน่อยปล่อยผ่านนิดหน่อยอะ ไอคนนี้ก็ได้ไอคนนี้ก็ได้แค้นเป็นพิเศษไอคนนั้นน่ะโอเคครับคุณดูครับเป็นไงบ้างครับสำหรับ slab ไม้แขวนเสื้อ tower นะครับเป็นไงกันบ้างครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับแล้วก็คอมเมนต์มาได้นะครับคุณดูครับว่าให้พี่ไปเล่น map แกล้ง map กระโดด map ไหนเดี๋ยวพี่จะไปเล่นให้นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ